ครับก็ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับทั้งเก่าและก็ใหม่ครับห่างหายกันไปนานนะครับไม่ค่อยมีเวลานะครับ <coughs> มาแจกกันทีนะครับ เอ่อ รอบนี้ก็ได้นำตัวแอปมาแจกนะครับคือใช้งานได้ทุกอย่างนะครับมีครบจบในแอปเดียวนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมออนไลน์นะครับ โซเชียล แล้วก็ ท่องเว็บอะไรต่างๆนะครับเข้ามาครั้งแรกนะครับก็ทำการอัปเดตไฟล์การอัปเดตไฟล์ครั้งแรกก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อทำการอัปเดตนะครับให้ใช้ Wi-Fi หรือว่า ใช้อะไรก่อนก็ได้นะครับในการอัปเดตนะครับสามารถใช้งานได้ทุกระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิม นะครับผม นะครับซิม ดี แท็ก ซิมอะไรนะครับ ดี แท็ก เอ ไอ เอส นะครับแล้วก็เอ่อ TrueMove นะครับ NoPro แล้วก็ Facebook Gaming นะครับก็สามารถใช้งานได้หมดนะครับ กดอัปเดตเข้าไปนะครับ ครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยวแอปก็จะตัดเด้งเข้าไปเองนะครับ ครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็กดนะครับเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์ก็เอาไว้ใช้งานทั่วไปนะครับดู YouTube ดูอะไรประมาณนี้เนาะเข้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับส่วนเซิร์ฟเวอร์ไทยก็เป็นของ วี ไอ พี เป็น วี พี เอส นะครับเพื่อนๆก็สามารถจะ เล่น YouTube YouTube คือดูหนังฟังเพลงอะไรก็ได้หมดเหมือนกันครับ ข้อดีก็คือสามารถนำไปเล่นเกมออนไลน์ได้นะครับส่วน วี ไอ พี ด้านล่างเพื่อนๆก็สามารถทักมาหาแอดมินติดต่อเช่าได้นะครับผมเผื่อสนใจอะไรยังไงเนาะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็ สวัสดีนะครับผม ก็หลังจากนั้นก็กดตรงนี้เชื่อมต่อไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับคนที่ใช้งานเนาะ ครับก็ขอตัวครับสวัสดีครับ